นี่หล่อน ฉันได้โฟมล้างหน้ามาใหม่ ล้างเครื่องสำอางหมดจดภายในขั้นตอนเดียว
ว้าย รสจริงอะไรจริงคะคุณคะ อุ้ย ส่งมาสิจ้า มีความสวยต้องแบ่งปัน
ของมันแพงไปเท่านี้พอ
โอเคค่ะ
ว้าย
เป็นสาวเป็นกา อ๋อเว้ยเว้ยฉันว่ามันแกให้ฉันเยอะไปปะ
หล่อน
อ้ายเข้าตาแสบตาแก
หล่อนก็โง่อะไรหล่อนก็เปิดก๊อกน้ำสิ
อ๋อ เปิดเปิดไม่ได้หรอ
สวย ไฮโซนักใช่ปะ สมน้ำหน้าค่ะ